นี่จะบอกว่าของใหม่จริงค่ะ เราไม่มีการแกะลาเบลหรือ <laughs> สกอตเทปใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวมันจะโดนความร้อนแล้วมันจะละลายติดนะ
อันไหน
นั่นน่ะพลาสติกนั่นน่ะ
บนเนี่ย
นู่นพลาสติกนั่น พูดง่ายๆพี่หน่อยจะต้องเป็นคนหมุน
ไม่หรอกแม่งเดียว
เป็นการทดสอบ
นี่เดี๋ยวตั้งแต่เด็ก
ฮะ
เด็กยันแก่เดี๋ยวจนคนเดียวเสร็จหมดเลยเนี่ย
ฮะ ถ้าอย่างนั้นนะ หนูไม่แปลกใจแล้วแหละ
เออ
เพราะทุกอย่างเดี๋ยวเป็นเดือนเดือน
เดี๋ยวตั้งแต่สมัยแก้ผ้าเล่นหนังมันอะ
เออ โอเค
เพราะเพราะมัน
ทุกเอาเอาเอา
เพราะมันเดี๋ยวมันนัดเดี๋ยวพร้อมกันเวลา
พี่
เอา ถึง
เปิดยังไง
ถึง
เปิดอันนี้ยัง
ออน ออน
เออ
ปากอันนี้ไอโชก
โถ
ปากนิดนึงอันนี้เร่งเครื่องปากเอา
เออทำไม
เอาโชกก่อนโชกก่อนอ่ะอ่ะ
พี่จะทำงี้แก
อ่าเนี่ยเมียแต่นั้น เออเสียแล้วก็
โชคโชค
นี่แล้วก็ ดาวอ่ะ
นะกดจนหัก
โอ้ย นึกว่าทำบ้องกันเชียว กาวมาดิ โอ้ กาวก็ไม่มา เฮ้ยที่แน่รู้ก็มีอดีตมีนะ ได้แล้วเหรอ
อะไรนี่
แค่ยืน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกาวเกลียวกระชอกนอกแผง
แค่ยืนก็จะ
เดี๋ยว ขยับตัวเหมือนคนแก่บอกตรง
<laughs>
อะไรของมันเอามาดิ
อันนี้มันตรงนี้แล้วนะมึง
เออมึงมา
มันต้องอยู่
ไว้ข้างนอกดิ
ก็อยากจะไว้แต่ต้นไม้มัน
หมุนอยู่นั่นแหละ
เออช่างมันเถอะต้นมันอยู่กาวแห้ง มึงไม่สนใจ
<laughs>
เอา เหี้ย โอ้กู
สนใจต้นไม้อยู่
เหี้ยทีมงานสว
<laughs>
เอา เดี๋ยวจับปลายไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับปลายไว้ ตรงนั้น
อืม
เอายัง
อืม
โอ้โหทำไมไม่เข้าวะ เข้าแค่เนี้ย
แล้ว
อืม
อืม
อยู่ไหม
อยู่ มาเนี่ยเดี๋ยวกูลงไปเอง หรือมึงจะลง
เดี๋ยวก่อน มันต้องเอาอันนี้ลงก่อน
ไม่ มึงเดี๋ยวกูจะลงไป
ขึ้นมาเดี๋ยวมันแห้ง
เดี๋ยวกูจะลงไปดันเตรียมท่าดันแล้วมึงเตรียมทากาวต่อ
อืม
หรือว่ากูจะให้กู
มันต้องให้นี้ให้นี้แห้งก่อนแป๊บนึง
ทากาว เออก็นั่นแหละ
แล้วมันมันหลวมวะ
ทำไมมันหมุน
เหี้ยหักมาทั้งสัตว์ เนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยลิ้นมันให้ดูดข้าวอย่างเดียว
เออ
กอกมาเนี่ยมันออกมาละมันต้องปิดเห็นป่ะ
อืม
กอกไปเถอะน้ำอ่ะ
มันมีลิ้นดำๆปิดเพราะฉะนั้นเอากรอกจากตรงนี้ลงไปมันก็ไม่มาท่อนี้
ใช่
จะต้องกรอกจากในท่อนี้ก็เลยต้องเพิ่มตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะกรอกน้ำลงไป
ลองให้พ่อมาทำดิ
บ้องกันได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
เออตั้งตรงนี้เริ่มง่ายเว้ยหน่อย
กูบอกว่าเนี่ยสำคัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาหินมาใส่ถ่วงไว้
มึงไม่ทำพรุ่งนี้วันไหนที่มึงเริ่มทำงานจริงๆน่ะนั่นน่ะมึงเดือดร้อน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เอาวันนี้เอามันติดหมดแล้วแล้วพรุ่งนี้ไล่เข็น
เดี๋ยวสิ้นปีกูส่งเข้าประกวด
เออ
ลูกเขยดีเด่นแห่งชาติ
เขยเด่นแห่งชาติ พอเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็เอาหินมาใหม่
เนี่ย มึงเนี่ยมึงก็อย่างเงี้ยเดี๋ยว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 
ไปเอากาวส่ง
ให้ลงน้ำมึงก็ไม่ลงอีก
เอา
เร็ว
พอพอ
เฮ้ย
พอพออยู่แล้ว
มันนวดเลยเร็ว มันนวดมาเร็วกู
มันรั่ว
เดี๋ยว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 เคยลงกันเปล่าเนี่ย ฮะ
ไม่ลง น้ำเย็นดีไหมอ่ะ อึบ
ฮะ ฮะ พักไปเดี๋ยวเดี๋ยว แกไม่หายแล้วมึงอ่ะ เป็นสันดานไปแล้ว ตั้งแต่เด็กจนแก่ เอาเลยมองสตาร์ทเลย บึ๊บ
เต็มป่ะ
แหม่โธ่เป็นไง
ปิดวาล์วปิดวาล์วด้วยปิด เออ
ปิดไม่ให้มัน่ไอ้นี่ใช่ป่ะ
นี เป็นไงเป็นไงโธ่ไม่อยากจะคุย
ขี้โม้
ปวดเลยคราวนี้ อ่า
เฮ้ย
อีก
ได้ไหม
ได้แล้วได้แล
เออตั้งตรงนี้เริ่ม้ง่ายเว้ยหน่อย
ว
กูบอกว่าเนี่ยสำคัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาหินมาใส่ถ่วงไว้
มึงไม่ทำพรุ่งนี้วันไหนที่มึงเริ่มทำงานจริงๆน่ะนั่นน่ะมึงเดือดร้อน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เอาวันนี้เอามันติดหมดแล้วแล้วพรุ่งนี้ไล่เข็น
เดี๋ยวสิ้นปีกูส่งเข้าประกวด
เออ
ลูกเขยดีเด่นแห่งชาติ
เนี่ย
มึงเนี่ยมึงก็อย่างเงี้ยเดี๋ยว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 
ไปเอากาวส่ง
ให้ลงน้ำมึงก็ไม่ลงอีก
เอา
เร็ว
พอพอ
เฮ้ย
พอพออยู่แล้ว
มันนวดเลยเร็ว มันนวดมาเร็วกู
มันรั่ว
เดี๋ยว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 เคยลงกันเปล่าเนี่ย ฮะ
ไม่ลง น้ำเย็นดีไหมอ่ะ อึบ
อ่า อ่า พักไปเดี๋ยวเดี๋ยว แกไม่หายแล้วมึงอะ เป็นสันดานไปแล้ว ตั้งแต่เด็กจนแก่ เอาเลยมองสตาร์ทเลย บึ๊บ
เต็มป่ะ
แม่โถ่ไง
ปิดวาล์วปิดวาล์วด้วยเนี่ยเนี่ยนะเนี่ยมันถึงจะถูกหลัก ค่อยมาขันใหม่ให้ไม่ต้องขันใหม่เลยอยู่แล้ว เพราะถ้า
สวยงาม
อืม
โอ้ยคนเก่ง
เนี่ย จับแม้ไปเอานี่มาใส่ไม่ทัน
ดูคนเก่งเดินยังจะไม่ไหวอยู่แล้วดูคนเก่งเดินเลย
ชัวร์
โอ้โห
ไม่มีเหี้ยมากตอนนี้
มาโชว์หน่อยโชว์หน่อยเว้ย
นึกว่าเจ๋ง
พระเอกมาตอนจบ
ถอดรองเท้าเหอะเอารองเท้านู้นใส่จะได้เดินง่ายๆมันหนัก
ลากขากันหมดเลยเนี่ยบอกให้เนี่ย ลากตั้งแต่ในคลองยันบนบกอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมข้างล่างน้ำเย็นปะ
เอาละ แต่ต้องถอด
โอ้
ถอดถอดเครื่องกลับก่อนนะแล้วพรุ่ง
โหย
เออรู้แล้ว
นี้มาติด พรุ่งนี้มันไป
เย็นแบบเสียวๆอ่ะ
พ่อ
พรุ่งนี้มันกลับกี่โมง
พ่อ พ่อถามว่า
หายเท้ากลับแล้ว
เฮ้ยก๊อฟก๊อฟมาช่วยกูต่อท่อก่อนนะ
พ่อถามว่าไม่มีปิงเหรอ
ต่ออะไรท่ออะไร
ต่อท่อทิ้งไว้ก่อนแล้วกูจะ
ท่ออะไร
ท่ออันนู้นอ่ะเพราะเดี๋ยวต้องถอดเก็บเงี้ย
ท่ออันนู้น
เครื่องอ่ะ
ก็ถอดเครื่องกลับดิ
เออแล้วพรุ่งนี้มาช่วยกูต่อใส่ก่อนนะก่อนกลับอ่ะ
ทำไมมึงใส่ไม่ได้เหรอ
สาด
แล้วและครั้งต่อต่อไปล่ะ
อ่ะเอาแล้วต่อไปก็
ไม่ต้อง พี่มาดูเดี๋ยวหนูจะ
เออ
ลองทำกับเขาให้เขาลองดู จริงๆเราต้องทำไอ้นั่นก่อนพี่เอกไอ้ที่ค้ำก่อนพี่อย่าเพิ่งเอาไอ้นี่มาทำ
ถูกต้อง นี่ ถูกต้องเนี่ยถูกหลัก เนี่ยถูกหลัก
มันจะลำบาก